เมนูนี้ชื่อว่าอะไรรู้ไหมครับผู้ชมครับผมที่เขาจุดไฟแล้วก็ยัดใส่ปากคุณผู้ชมนี่ครับแบบนี้เลยนี่ฮะดูนะดูดูนี่แบบนี้รู้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับผมคุณผู้ชมถ้าไม่รู้นะครับแอดมินจะบอกให้เลยก็ได้ครับผมมันก็คือ fire ปานหรือภาษาไทยก็คือหมากติดไฟนั่นเองคุณผู้ชมครับผมนี่แหละครับโอ้ยดูลีลาก่อนนี่ผมขายลีลาอย่างเดียวตอนนี้นี่ ร่ายมนต์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเข้าสาระนิดนึงครับผมปกติแล้วเนี่ยบ้านเรานะครับบ้านเราเมืองไทยเนาะก็กินหมาก คนโบราณหรือคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาก็นิยมกินหมากคุณผู้ชม แต่หมากเนี่ยไม่ได้กินเฉพาะคนไทยนะครับ คนอินเดียนี่คือสุดยอดของสุดยอดเลยนะครับ บอกไว้ก่อน เครื่องเทศของพวกเขาที่จัดหนักจัดเต็มมากคุณผู้ชมครับผมอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับหมากปกติแล้วเนี่ยจะมีอยู่3ประเภทคุณผู้ชมครับผม อย่างแรกคือหมากหวานนะครับที่ไปทำหมากหวานก็จะมีนี่ครับเหมือนที่เชฟใหญ่กำลังทำนี่ครับผมเป็นน้ำผึ้งครับนี่ร้านนี้ใช้น้ำผึ้งนะ
ส่วนผสม
แล้วก็จะมีพวกใบกะวานแล้วก็ผงยี่หร่าอะไรเงี้ยจากนั้นเชฟใหญ่ก็ใส่ผลไม้อบแห้งหรือว่าผลไม้ที่มันมีให้ความหวานคุณผู้ชมครับผมใส่ลงไปเพื่อให้มันเกิดความกรุบกรอบอะเนาะบางทีก็ใส่เป็นมะพร้าวแห้งเนาะมะพร้าวหั่นนะครับเชฟใหญ่ก็จะขูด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 เนื้อมะพร้าวผสมลงไปนะครับเพื่ออรรถรสในการรับประทานนั่นเองคุณผู้ชมครับผมเนี่ยฮะอุ้ยแต่รู้สึกว่าเชฟใหญ่ร้านนี้นะ มีสมุนไพรเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมนี่ครับใส่ผงปูนให้ด้วย ปูนแดงปูนขาวอะไรใส่ลงไปนี่ครับผมแต่ที่แอดมินชอบเป็นพิเศษคือใบกระวานคุณผู้ชมครับผมมันหอมมากมันหอมเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชมจ๋าหมากหวานนี่นะครับชาวอินเดียมักจะนิยมเป็นเมนูปิดท้ายหลังจากที่รับประทานอาหารคุณผู้ชม เนื่องจากว่าอาหารเขามีความคาวเนาะเขาจะรับประทานหมากหวานเป็นการดับคาวคล้ายๆเป็นของหวานคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเขียวๆนั่นคือผลไม้อบแห้งนะครับมันจะให้ความหวานคุณผู้ชมอุ้ยร้านนี้ทำไมไส้มันพูนอย่างนี้ครับผมนี่ครับแอดมินละออนซอนส่วนผสมของร้านนี้จริงๆคุณผู้ชมดูดิหุยกองเป็นภูเขาเลยอ่ะดูจะเข้าไหวไหมปากเนี่ยดูนี่เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลครับผมน้ำตาลนะ
गोल्डन
ดูนี่จ้ะคุณผู้ชมจ๋าโอ้โหทองคำเปลวนี่หยอดให้ด้วยโอ้โหคำนี้เท่าไหร่เนี่ยทองตัวนี้ราคาแพงซะด้วยโอ้โหคุณผู้ชมดูนี่แหละครับร้านนี้นี่คือที่มาคำว่าใส่ไม่ยั้งคุณผู้ชมโอ้โหโรยเอาโรยเอานะครับแบบ ช็อตนี้เนี่ยต้องบอกว่าพรีเมียมคำนี้น่าจะประมาณสัก200 รูปีถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 80 บาทคุณผู้ชมครับผมอุ้ยมันก็ใหญ่เกินนี่ฮะโอ้โห ถ้าคิดตังค์เพิ่มนี่ไม่โกรธนะเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยเชฟใหญ่ก็ยังใส่ไม่ยั้งเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับโอ้ยผงนั่นผงนู่นผงนี่นี่ครับจากนั้นนะครับเชฟใหญ่ก็จะโรยด้วย chutney ครับคุณผู้ชมครับผมอ่ะมาสรุป ingredient นิดนึงครับผู้ชมครับว่าส่วนผสมเนาะมีปูนขาวปูนแดงกลีบกุหลาบหมักกระวานเทศสุปารีหรือว่าหมากบ้านเราเลยคุณผู้ชมครับผม แล้วก็จะมีกานพลูด้วยครับเชฟใหญ่ก็เพิ่มความหวานด้วยการ ใส่ผลไม้เชื่อมคุณผู้ชม แล้วก็พวกผลไม้อบแห้งกันเนาะที่มันให้รสหวานนะครับหรือไม่เชฟใหญ่ก็จะเทน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลกวนทับซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมอุ้ยรับรองว่าหวานเจี๊ยบฮะหวานตาแตกครับผมหลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับลงตัวและเข้าที่แล้วนะครับถึงคราวแล้วครับนี่ครับผมเล่นใหญ่จุดไฟขึ้นมาครับผมอุ้ยการพลูติดไฟคุณผู้ชมเอาละครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรับทานหมากติดไฟของนายแบบของเราคุณผู้ชมครับผมมาครับเตรียมตัวครับผมอ่ะอ้าปากให้กว้างเหมือนกันไฟไหม้ขนจมูก หลังจากนั้นเชฟใหญ่ก็ทำการยัดแบบไม่สนใจลิ้นไก่ของนายแบบของแอดมินเลยโอ้โหสะเทือนลิ้นไก่ แล้วก็นี่ครับโอ้ยแสดงแถมคุณผู้ชมนี่ครับลงของลงคาถานี่อุ้ย ลีลานายนี่สุดสะเด้าเหลือเกินครับผมอ่ะและนี่ก็คือหมากติดไฟคุณผู้ชมรสชาติมันก็จะมันๆหวานๆเนาะเคี้ยวอร่อยคุณผู้ชมครับผมอุ้ยเกือบลืมครับอย่างที่สองคือหมากเมาคุณผู้ชม มันก็จะมียาเส้นเป็นส่วนประกอบนะครับเวลาที่ป้อนเข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยวแล้วครับเราก็จะเมาเวียนหัวสุดท้ายก็จะมีเหงื่อออกครับจากนั้นเราก็จะรู้สึกโล่งสบายคุณผู้ชมจ๋าอุ้ยอยากจะบอกว่าโล่งมากๆเลยฮะหมากประเภทหมากเมานี้กลืนไม่ได้นะครับพอเราเคี้ยวเราต้องคายทิ้งคุณผู้ชมครับผมมันก็จะเป็นน้ำแดงๆเหมือนเรากินหมากคุณผู้ชมครับแล้วก็มาเมดเล่ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม ตอนนี้มันหน้าร้อนเนาะจะมีอะไรที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากไปกว่าน้ำมะนาวโซดาสไตล์อินเดียนี่เลยครับคุณผู้ชมครับผมนี่นะฮะโอ้ยทำเองซะด้วยนี่แหละครับน้ำเปล่าบวกกับก๊าซคาร์บอนก็นี่ครับได้แล้วครับผมความซ่านี่ <laughs> ส่วนสูตรการทำของร้านนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผู้ชม ก็มีน้ำมะนาวเนาะที่บีบใส่เมื่อกี้แล้วก็ตามด้วยไซรัปครับที่เดี๋ยวเขาเทเป็นช็อตลงไปต่อไปนี้นะนอกจากน้ำมะนาวโซดาแล้วบาริสต้าใหญ่ยังมีอีกหลายน้ำมาให้บริการผู้ชม เช่นบลูฮาวายนะครับน้ำสละน้ำมังคุดอะไรเงี้ยครับเพียบครับผมมีน้ำกีวีด้วยนะหลังจากน้ำบาริสต้าใหญ่ก็จะใส่น้ำแข็งไปเต็มเต็มแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับผมน้ำหวานแฟนต้าเพื่อความซ่าและความหวานผู้ชม หวานตาแตกงานนี้แหละครับผมร้านนี้แอดมินจะพาคุณผู้ชมมาลองชิมน้ำมะนาวมิ้นท์ครับผมน้ำมะนาวใบสะระแหน่นั่นแหละครับนี่ครับผมอุ้ยดีเอาใบสะระแหน่มาถุงนะใส่แล้วไม่ได้แก้วแล้วครับแล้วก็โขงไปแบบนี้นะตามนั้นก็ตามด้วยมะนาวครับผมจากนั้นก็ตามด้วยหัวเชื้อน้ำกีวีลงไปสัก3-4ช็อตคุณผู้ชมจ๋าอุ้ยกลิ่นออกเลยฮะ หอมอ่ะหอมหลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างส่วนผสมเข้าที่เลยครับก็ต่อไปก็นี่ครับ shake ครับ shake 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 นี่เพื่อเป็นกระใสฮะเนี่ยพอเขย่า shake สดได้ที่แล้วก็นี่ครับเทลงไปในแก้วพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยอ๋อลืมใส่น้ำโซดาครับผมรอก่อนนะคุณลูกค้าเดี๋ยวขอบริษัทอย่าผลิตน้ำโซดาแป๊บรอแป๊บนะนี่ครับโอ้ยน้ำเปล่าผสมคาร์บอนเช่นเคย โอ้ยสุดยอดครับอุ้ยคุณผู้ชมดูสิดูน่ารับประทานไหมครับผม แก้วนี้นะสักปื๊ดนะโอ้โหตาเหลือกเนี่ยคุณผู้ชม ทั้งหวานทั้งเย็นครับโอ้ยยิ่งหน้าร้อนตอนนี้เนาะโอ้ยขอสักแก้วจะไม่ลืมพระคุณเลยจริงๆว่าไหมครับคุณผู้ชมครับผม น่าทานไหมฮะเอามาครับผมต่อไปเมดเล่ต่อเนื่องเลยหูยเสียงโป๊ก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 ยังกับหมูสับนี่แหละครับดูลีลาก่อนคุณผู้ชมหุ้ยธรรมดาโลกไม่จำเนี่ย คอนเซ็ปต์ของร้านนี้ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมครับผมแค่เสียงดังไว้ก่อนก็อร่อยหมดคุณผู้ชมนี่ครับทุกแก้วผ่านการโขกแบบนี้ทุกแก้วนะครับผมนี่ครับป๊อกป๊อกกระโดดเลยโอ้โหหลังคาหลังจากนั้นนะครับบาริสต้าใหญ่รายนี้ก็จะโขกโขกโยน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 โขกโขกอย่างนี้ประมาณ 3-4 นาทีคุณผู้ชมนี่แหละครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันได้ดีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะยิ่งทำนานยิ่งเจ้มจนคุณผู้ชมยิ่งโดนนานยิ่งโขกนานยิ่งเจ้มจนบอกเลยกว่าบาริสต้าใหญ่จะส่งงานได้แต่ละทีต้องมี 3-4 นาทีเป็นอย่างต่ำครับผมเผื่อเวลาด้วยนะเอาเสร็จแล้วอุ้ยเป็นยังไง น่ารับประทานไหมครับผมคุณผู้ชมลำดับต่อไปนี้จะชวนคุณผู้ชมมาดูวิธีการทำน้ำอัดลมแบบบ้านๆครับสไตล์พี่อินตาลเดียเรานี่แหละครับผมนี่ฮะโอ้ยเตรียมน้ำใส่แก้วเนาะโอ้ยอัดคาร์บอนนะครับนี่อ่ะมาดูครับผมทางร้านก็รับผลิตน้ำแดงน้ำส้มสไปซ์โคล่าครับครบเลยฮะคุณผู้ชมฮะครบทุกวงจรน้ำอัดลมครับผมแต่สูตรที่ทางเจ้าของร้านกำลังทำการแสดงนี่คือน้ำมะนาวโซดาคุณผู้ชมโอ้ยสุดอร่อยนะครับเป็นเมนูที่แอดมินชื่นชอบและโปรดปรานสุดๆเลยฮะคุณผู้ชมอุ้ยถ้าปื๊ดอย่าไม่ลืมพระคุณนะ แกก็หายได้ดีมากครับคุณผู้ชมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและเข้าเรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับเมนูแรกนะครับนี่ครับผมน้ำแดงฮะน้ำแดงที่ว่าก็น่าจะทำมาจากสีผสมอาหารคุณผู้ชมครับโอ้โหมันแดงจริงๆนะนี่ครับสีผสมอาหารก็แดงอย่างนี้เลยคุณผู้ชมอุ้ยจากนั้นนะครับโอเปอเรเตอร์ใหญ่ก็ทำการกรอกน้ำแดงเข้าไปในขวดแก้วนี่แหละครับผมขวดแก้วที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่แหละครับแกก็จะกรอกด้วยการใช้จอกน้อยกรอกไปทีละขวดอย่างนี้แหละครับโอ้ยมี24ขวดก็24ขวดเถอะนะครับกรอกทั้งวันนะครับอย่างเงี้ยคุณผู้ชมยิ่งใช้เวลากรอกนานก็ยิ่งอร่อยละมั้งครับดูแล้วเนี่ยโอ้ยกรอกไปเถอะอ่ะดูขั้นตอนการผลิตของร้านนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมนี่แหละครับผมวิธีการทำน้ำอัดลมนี่ไม่ยากเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถไปทำกินเองที่บ้านได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมต้องมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ก่อนคุณผู้ชมนะและจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเติมไอ้ก๊าซที่ว่านี้ครับเข้าไปในขวดน้ำคุณผู้ชมเนื่องจากในถังคาร์บอนมันมีแรงดันค่อนข้างสูงเนาะทีนี้เวลาที่เราต่อมันเข้าไปกับขวดน้ำแล้วครับมันก็ทำให้เกิดการถ่ายเทแรงดันจากถังคาร์บอนไดออกไซด์ครับวิ่งไปยังขวดน้ำที่เราเตรียมเอาไว้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราอัดเข้าไปในขวดน้ำนะครับมันก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำคุณผู้ชม และจะทำให้เกิดเป็นกรดคาร์บอนิกเนี่ยนะครับกรดคาร์บอนิกที่ว่าก็คือตัวการที่ทำให้เกิดความซาบซ่านอย่างที่เราดื่มน้ำอัดลมเข้าไปเลยคุณผู้ชมนี่แหละครับสูตรเป็นแค่นี้เองคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูสายการผลิตนิดนึงครับโรงงานนี้มีทั้งหมด2สายพานการผลิตครับตามเทียนเลยคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็น้ำแดงฝั่งนู้นก็มะนาวโซดาครับกำลังการผลิตต่อวันก็ประมาณ
ครับ ส่วน
1,200 ขวดต่อวันนะครับก็แบ่งเป็นคนละ 25 ถาดก็รวมกันเป็น 50 ถาดพอดีคุณผู้ชมนี่ ช่วงนี้ก็นะครับดับร้อนด้วยน้ำมะนาวโซดาแล้วก็นี่ครับน้ำแดงแบบนี้คุณผู้ชมอุ้ยออเดอร์เยอะช่วงนี้หน้าร้อนนะครับดูอุ้ยเป็นไงล่ะครับผมนี่แหละครับคือน้ำอัดลมสไตล์โฮมเมดของพี่อินทรเดียของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมนี่โอ้ยเสียงดังฟังชัดครับผมมันช่างซาบซ่าดีเหลือเกินคุณผู้ชมอ่ะสุดท้ายนี้ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคุณผู้ชมครับผมถ้าใครที่กด subscribe ให้ด้วยก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่1ครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงครับคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์ไว้คุยกันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับผมสวัสดีครับ